สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานครับเป็นชุดที่เป็นระบบคลอรีนนะครับ ตัวนี้ปั๊มเป็นของ Laswim นะครับส่วนถังกรองสีเขียวๆสวยๆ ตัวนี้ครับเป็นของ Emaux ที เอ็ม จี นะครับ นะครับมีประกอบชุดแบบนี้นะครับมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ตามขนาดสระนะครับ วันนี้เป็นคิวของลูกค้านะครับอุทัยธานีนะครับ วันนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ชุด complete set แบบอย่างนี้ครับ มีตู้ควบคุมที่มาตรฐานนะครับ มี ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบเป็นชุดนะครับ เสร็จแล้วก็ ยกขึ้นรถไปส่งทั่วประเทศได้เลยนะครับ ตัวนี้ เวลาไปจัดจัดส่งนะครับ ก็จะมี ทีมช่างไปด้วยนะครับ มีจัดส่งแล้วก็ช่างไปด้วยสำหรับแนะนำที่การติดตั้งหน้างานนะครับ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางครับมุ่งหน้าสู่เป้าหมายครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ winwinpool ครับ ประกอบชุด อุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับ complete set ประกอบเสร็จนะครับ ให้ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ พอไปถึงหน้างานนะครับ ก็แนะนำที่หน้างาน ว่าติดตั้งยังไงครับ พร้อมแล้วครับออกเดินทาง ถึงเรียบร้อยครับ อุทัยธานีนะครับ ก็ ยกของลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ก็เรียบร้อยครับ แนะนำการใช้งานเรียบร้อยก็ เดินทางกลับนะครับ เป็นชุดประกอบนะครับที่ราคาไม่ได้แพงครับ แต่คุณภาพดีแน่นอน เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop ได้ครับ ในหมวดของ Complete Set นะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย วันนี้ผมปรีชาต้องจากลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ